สวัสดีครับทุกคน ก็จากคลิปที่แล้วเนี่ย ผลตอบรับมันดีมาก เล่นชมกันจนแบบว่าผมยิ้มไม่หุบเลย แต่นั่นแหละครับ มันทำให้ผมต้องกลับไปนอนคิด ว่าเราจะเอายังไงต่อกับคลิปใหม่ดีวะ เท้าผมก่ายหน้าผากอยู่ประมาณวันสองวันครับ คิดแล้วคิดอีก สุดท้ายก็เลยคิดว่างั้นเอาไอเดียเก่าเนี่ยมาต่อยอดเป็นเกมใหม่แล้วกัน และชื่อของมันก็คือ รอดให้ได้ถ้าคุณแน่จริง และครั้งนี้มันพิเศษนิดหน่อยครับเพราะเราไม่ได้แข่งกันบนดิน แต่เราแข่งกันใต้ดิน และมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 6 คน โดยแบ่งเป็น 3 ทีม ทีมละ 2 คน และแต่ละทีมก็จะมีห้องเป็นของตัวเอง โดยทั้ง 3 ห้องเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันครับ เฟอร์นิเจอร์ข้างในก็เหมือนกัน และใช่ครับ เราจะให้พวกเขาใช้ชีวิตกันอยู่ในนี้ โดยมีเงื่อนไขว่า หากซิมหนึ่งคนในทีมหลอดความต้องการกลายเป็นสีแดง ทีมนั้นจะต้องตกรอบทันที หากทีมไหนทำอาหารแล้วเกิดไฟไหม้ ถือว่าตกรอบ หากซิมหนึ่งคนในทีมเกิดตุยเย่ขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่าทีมนั้นตกรอบทันทีครับ และทุกๆ9โมงเช้าจะมี challenge สุดท้าทาย หากทีมไหนแพ้ challenge จะต้องโดนบทลงโทษ และเพื่อเพิ่มความตึงเครียดเข้าไปอีก ผมก็เลยเปิดล็อต challenge ถึง 5 ตัว ได้แก่แมลงสัตว์กัดต่อย คำสาปวูดู โคตรสกปรก กลิ่นแย่มาก เอ้า แผ่นดินไหว และจากอุปสรรคทั้งหมดนี้ หากผ่านไปถึง 3 วัน แล้วยังไม่มีทีมที่ชนะ เราจะมีเกมตัดสินในวันที่ 4 และแน่นอนครับว่าเราจะต้องไม่ลืมเปิดโหมดอิสระ เพื่อให้ซิมเขาเนี่ยตัดสินใจกันเอง ผู้ชนะจะมีเพียงแค่ทีมเดียว และทีมที่ชนะจะได้รางวัลเป็นถ้วยรางวัล เก่งจังนะ ตัวแค่เนี้ย ซึ่งเป็นทองคำแท้ครับ ไม่เชื่อลงมาเลียได้เลย และเหมือนเดิมครับ ก่อนจะเริ่มเนี่ย ผมจะแปะกฎไว้เผื่อใครอยากจะแวะอ่าน เราเริ่มเกมตอน9โมงตรง และเนื่องจากมันเป็นวันแรกก็เลยไม่มี challenge อะไรครับ เราก็แค่ดูว่าซิมเขาจะทำอะไรกัน และสิ่งแรกที่ทีมแดงเลือกทำก็คือการนั่งดูทีวีครับ ส่วนทีมสีเขียวก็ไม่ต่างกัน สีฟ้าก็เอาด้วย เอ้ยแต่ว่าเหมือนจะมีคนหายไปหรือเปล่า หรือว่า อ้าว มาทำอะไรในห้องน้ำครับน้อง เกมเริ่มยังไม่ถึง 20 นาทีเลย ปวดฉี่แล้วเหรอ อ๋อ นางติดคำสาปครับ นางก็เลยมาใช้กระจก หมายเลข 14 โดนคำสาป ส่วนหมายเลข 15 นั่งดูทีวี ช่างเป็นสถานการณ์ที่วิเศษจริงๆ ส่วนเรื่องหลอดความต้องการเนี่ย แต่ละทีมก็ถือว่ายังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องรอดูกันครับ <laughs> แม่งเอ้ย คือแบบไอ้ฉากเมื่อกี้ผมแค่กำลังอัดเฉยๆเว้ย จู่ๆแม่งคอนเทนต์เฉยเลยว่ะ อย่างนี้ต้องเรียกว่าโคตรจะหมายเลข14 และแล้วเวลาก็ผ่านไปนานพอสมควรครับ ในระหว่างนี้หมายเลข13ก็โดนฝูงค้างคาวเล่นงาน ก็ติดบัฟกันไปตามระเบียบ ส่วนหมายเลข12ก็เดินไปที่ตู้เย็น แล้วก็หยิบของกินมากินโชว์หมายเลข13ไง ตัดมาที่ทีมแดงกันดีกว่า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเริ่มทำอาหารกันแล้วครับ แต่ปัญหาคือ แกเล่นทำ2อย่างพร้อมกันเลยอ่ะ แกเก่งมาจากไหนวะ ไม่กลัวไฟไหม้เหรอ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทำอาหารแล้วกัน จู่ๆพวกเขาก็เลิกทำอาหารครับ แล้วก็เอาของในตู้เย็นมากิน แล้วแม่งก็วางทิ้งไว้บนเตาอย่างนั้นน่ะนะ เชี่ย แม่งโคตรอินดี้เลยว่ะ ส่วนทีมสีฟ้าก็ยังไม่มีใครกินอะไรเลยครับ พวกเขาเอาแต่ดูทีวีแล้วก็คุยกันน่ะ แล้วแม่งคุยกันนานมาก ข้าวปลาก็ไม่รู้จักหากิน พี่กราบแล้วน้อง ไปกินข้าวเถอะนะ พี่ขอร้อง แทบจะกราบแนบเท้า ขอบคุณครับที่เดินไปกินข้าว เอาจริงนะเว้ย เมื่อกี้คือผมแอบหวั่นๆน่ะ ไอ้พวกซิมพวกนี้แม่งเป็นไรไม่รู้ ไม่ชอบกินข้าวกัน แล้วน้องเลือกที่จะใช้เตาด้วยไง ก็สู้ๆนะครับ แล้วก็ทำสำเร็จ ดีจริงๆที่ไม่กลายเป็นกล้วยปิ้ง ตอนนี้ก็ถือว่าทุกคนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะดูทีวีกัน ไม่ก็เต้นโจ๊ะโจ๊ะ โดยเฉพาะทีมสีฟ้าเนี่ย เต้นกันไม่หยุดเลย และพอตกเที่ยงคืนเนี่ย ก็เริ่มมีทีมที่เข้านอนกันแล้วครับ ผมก็เลยคิดว่างั้นเราข้ามไปตอนเช้ากันเลยดีกว่า ตอน9โมงเช้าเนี่ยเราก็มี challenge รออยู่ด้วย ทีมเขียวเนี่ยตื่นเป็นทีมแรกครับ หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เริ่มทำอาหาร ในขณะเดียวกันทีมอื่นก็หาอะไรทำไปเรื่อย และแล้วเวลาที่พวกเรารอคอยก็มาถึงแล้วครับ คือ challenge เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆเว้ย ผมคิดว่าต่อให้เป็นแบบเด็กอนุบาลอ่ะก็น่าจะทำได้ และใช่ครับ พวกเขาต้องสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ แกเป็นบอสเอเลี่ยนที่มากับ DLC Stranger View ครับ ก็ถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องไปเนี่ย สุดท้ายเราก็จะได้สู้กัน และเวลาที่สู้กันเนี่ย ก็จะมีหลอดเลือดบอสขึ้นมา ส่วนฝั่งเราก็จะมีหลอดการติดเชื้อ ถ้าหลอดติดเชื้อเต็มก่อนเลือดบอสหมดเนี่ย เราก็แพ้ครับ ซึ่งตามปกติต้องใช้คนถึง 4 คนถึงจะปราบเขาได้ แล้วก็ต้องให้ผู้เล่นอย่างเราๆคอยออกคำสั่งซิมแต่ละคน เพราะงั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่แต่ละทีมเนี่ยจะปราบบอสได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่า challenge เนี่ยไม่ใช่ทีมไหนจะปราบบอสได้สำเร็จ แต่เป็นทีมไหนจะทำ damage ได้มากที่สุด สรุปก็คือทั้ง 3 ทีมต้องต่อสู้กับบอส ทีมไหนที่ทำ damage รวมได้มากที่สุดจะถือว่าชนะ ส่วน 2 ทีมที่เหลือจะต้องโดนบทลงโทษ เพราะงั้นก็มาเริ่มกันดีกว่า และระหว่างที่เรากำลังสู้บอส เกมก็จะปล่อยผู้ติดเชื้อเนี่ยเดินเข้ามาครับ แม่งบางครั้งก็มาแบบโคตรน่ากลัว และแน่นอนครับ พวกเขาไม่ได้มาเดินโชว์ตัวเล่นๆ แต่จะคอยเล่นงานซิมของเรา ด้วยการตบครับ ถ้ามันตบชนะเนี่ย ซิมของเราก็จะสลบไปเลยครับ แล้วก็แพ้กันหมด อย่างที่บอกไปครับ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะ ส่วนทีมที่ทำ damage ได้มากที่สุด ก็คือ พวกทีมสีฟ้า ไอ้พวกนี้อะนะ แต่กฎก็ต้องเป็นกฎครับ เพราะงั้นอีก2ทีมเนี่ย ก็จะต้องโดนบทลงโทษ และมันก็คือการสุ่มลบของภายในห้อง วิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับ นี่แน่ ลบสิ่งของเพื่อการพักผ่อนทุกชนิด ในที่นี้ก็คือพวกของที่เพิ่มพลังงานได้ครับ ยกเว้นเครื่องชงกาแฟ เพราะงั้นก็ปิ้ว บาย ลาก่อน หลังจากนี้ก็กลับเข้าสู่เกมตามปกติ แล้วต่อให้ไม่มีโซฟาเนี่ย พวกเขาก็ยังอยากดูทีวีเว้ย ส่วนทีมผู้ชนะของเรากลับมาปุ๊บก็เริ่มทำอาหารปั๊บ อีกคนก็นอนหลับปุ๋ย อ้าว แล้วมันเอาจนได้ไง ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ มันสามารถเกิดไฟไหม้ได้ แต่ทำไมมันดันมาเกิดกับทีมชนะ challenge วะ พวกแกชนะ challenge เลยนะเว้ย แล้วคือเพิ่งกลับมากันไม่นานน่ะ ทำอาหารปุ๊บ ไฟไหม้ปั๊บ แม่งสมกับเป็นหมายเลข15จริงๆ และนอกจากไฟไหม้ หมายเลข14ยังโดนฝูงแมงมุมกัดด้วยครับ แถมติดเชื้อด้วย <laughs> สงสารน้อง และนั่นก็เลยทำให้ทีมฟ้าของเราต้องตกรอบไปครับ โดยคนที่ตกรอบในเกมนี้จะต้องโดนสาปให้กลายเป็นสิ่งของ ก็ถือว่าหายไป1ทีม ส่วนทีมที่เหลือใครกันจะเป็นผู้ชนะ ตัดกลับมาที่ทีมเขียวครับ แล้วกำลังทำอาหารอยู่ไง บ้า ทำเสร็จด้วยไฟไม่ไหม้ ส่วนทีมแดงก็ใช้ไมโครเวฟ ไม่ต้องกลัวไฟไหม้ แต่ดันอ้วกแตกเพราะอาหารเป็นพิษ และตอนนี้ปัญหาของทุกคนก็คือไม่มีใครมีเตียงแล้วครับ หลอดพลังงานก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน พวกเขาเลยแก้ปัญหาด้วยการดื่มกาแฟ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วครับ ผมว่าเราข้ามไปพรุ่งนี้กันดีกว่า และ challenge ของวันนี้ก็คือ เอาชนะเกร็กให้ได้ โดยเกร็กเนี่ยก็เป็นมนุษย์หมาป่าครับ แต่เขาเป็นมนุษย์หมาป่าที่แข็งแกร่งที่สุด เรียกว่าแทบจะไร้เทียมทาน ต่อให้เราเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ย แล้วสู้กับเขาก็ยังยากเว้ย เพราะงั้นถ้าเราให้ซิมธรรมดาธรรมดาสู้กับเขา โอกาสชนะก็จะอยู่ที่ ไม่ถึง 1% ครับ แล้วใช่ เจ้าพวกคนอดนอนพวกนี้ต้องสู้กับแกล็ก มันดูสิ้นหวังใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าผมจะอัพพลังให้พวกเขา โดยการเพิ่มค่าฟิตเนสของทุกคนเป็นขั้นสูงสุด บวกกับน้ำวิเศษเพิ่มความมั่นใจ และเพียงเท่านี้โอกาสชนะของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 0.5% มั้ง แต่นั่นแหละครับ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป ได้เวลาสู้กับแกล็กแล้ว สำหรับยกแรกแกล็กถือว่าเป็นผู้ชนะ และนอกจากเขาจะฝากบาดแผลไว้แล้วเนี่ย เขายังทำให้หมายเลข 13 ติดเชื้อมนุษย์หมาป่าด้วย แต่ถ้าใครสักคนชนะเกล็กได้ ก็ถือว่า challenge นี้เคลียร์ครับ เพราะงั้นต้องมีความหวังครับ แม้มันจะสิ้นหวังแค่ไหน แต่ถ้าเรามีความหวังมากพอ บางทีมันอาจจะเกิดปาฏิ โอเค แม่งไม่มีปาฏิหาริย์อะไรทั้งนั้นแหละ สรุปว่าต่อให้ buff ยังไงเนี่ย ก็เอาชนะแกไม่ได้ว่ะ แถมหมายเลข 12 ก็ติดเชื้ออีกคน เพราะงั้น challenge นี้ถือว่าไม่ผ่านครับ และนั่นหมายความว่าทุกทีมจะต้องโดนบทลงโทษ ลบเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด และกระจกทุกบาน ยกเว้นตู้เย็น สภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบ ทำไมมันน่ากลัวจังวะ จังหวะนี้ใครบอกว่ามีผีอะ ผมเชื่อนะเว้ย แล้วก็ผมขอเอาไอ้สถานะติดเชื้อเนี่ยออกนะครับ ผมไม่อยากให้พวกเขากลายร่างอะ และเพราะว่ามันไม่มีทีวีแล้ว พวกเขาเลยต้องหาวิธีอื่นเพื่อคลายเครียด หมายเลข 13 ก็เลยตัดสินใจเล่นไวโอลินครับ แม้ว่าจะเล่นออกมาได้ห่วยก็เถอะ ส่วนหมายเลข 12 ตอนนี้เธอเต็มไปด้วยความโกรธ ทีมแดงเองก็ไม่ต่างกัน พวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธ และผมขอบอกเลยครับ มันไม่ดีแน่ๆ เพราะว่าถ้าซิมหาที่ระบายอารมณ์ไม่ได้ สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็จะทะเลาะกันครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลง และมันก็จะทำให้เกมนี้ยากขึ้น แต่ก่อนที่พวกเขาจะทะเลาะกันไปมากกว่านี้เนี่ย โชคดีครับที่หลอดพลังงานของพวกเขาหมดกันก่อน ก็เลยสลบกันตามระเบียบ และก็ทำให้คืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนั่นหมายความว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นศึกตัดสินของทั้งสองทีม ก็เดินทางกันมาถึงศึกตัดสินแล้วครับ ระหว่างทางเนี่ยทั้งสองทีมก็พยายามกันเต็มที่ และเก่งจริงๆครับที่ไม่ทำไฟไหม้ ส่วนในเกมตัดสินครั้งนี้ ผมขอบอกไปเลยครับว่ามันไม่ธรรมดา มันเต็มไปด้วยความโหดร้าย และก็ความรุนแรง และมันก็คือ การแข่งตกปลาครับ แต่ช้าก่อนท่านจอมยุทธ มันไม่ใช่การแข่งขันตกปลาธรรมดา แต่มันคือการแข่งที่สามารถทำร้ายร่างกายกันได้ โดยการสร้างกลุ่ม แล้วตั้งค่ากิจกรรมในกลุ่มเป็น ตกปลา ด่ากัน ทำร้ายร่างกายกัน แล้วซิมเขาก็จะสุ่มทำกิจกรรมที่เรากำหนดไว้ครับ โดยมีเงื่อนไขว่าให้เวลา 10 ชั่วโมง เมื่อหมดเวลาทีมไหนที่มีปลามากที่สุด จะเป็นผู้ชนะ และเพื่อเพิ่มอุปสรรคให้มันโหดร้ายกว่านี้ ผมก็เลยเปลี่ยนสภาพอากาศเป็นพายุโหมกระหน่ำ ซึ่งมันจะทำให้ซิมมีโอกาสโดนฟ้าผ่า แต่นั่นก็อยู่ที่ดวงพวกเขาแล้วครับ ว่าจะผ่านมันไปได้หรือเปล่า และในตอนนี้เกมตัดสินของเราได้เวลาเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวนะ เชี่ย แม่งตบกันแบบบลูทูธ เริ่มมาไม่ทันไรเนี่ย หมายเลข 11 ก็ตีกับหมายเลข 13 แล้วครับ น่ากลัวจริงๆ ส่วนหมายเลข 10 เนี่ย ก็เริ่มตกปลาแล้ว แล้วจู่ๆหมายเลข 11 ก็เดินไปมองทีมเขียว แล้ววิ่งเข้าไปแล้วครับ อ้าว นึกว่าจะมาตบเขา และตอนนี้ทุกคนขยันตกปลามากครับ สุดยอดจริงๆ เอาแล้วไง หมายเลข 12 สลบไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลอดพลังงานของทุกคนย่ำแย่มาก มันเลยไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าจู่ๆจะมีคนล้มลงไปเพิ่ม ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่หมายเลข 11 ที่ยังยืนอยู่ อ้าว ไปซะแล้ว เอ้ย หมายเลข 12 ตื่นมาแล้วครับ ตกปลาต่อเลยด้วย แล้วหมายเลข 10 ก็เดินมาทางนี้ครับ หรือว่า แล้วตีกันแล้วครับ สุดยอด แม่งเอ้ย บ้าไปแล้ว นอกจากจะตีกับทีมสีแดง ทีมสีเขียวยังตีกันเองอีกครับ เฮ้ย เดี๋ยว มันตีกัน3คนได้ด้วยเหรอ โอ้โห โดนเข้าเต็มๆ ไม่นะคุณอายาเซ หลังจากนั้นทีมสีเขียวก็ตีกันเองอีกแล้วครับ ทีมแดงก็เลยได้ตกปลาชิวๆ อ้าว แล้วก็กลับไปนอน แล้วก็กลับมาตะลุมบอลกัน และแล้วเวลาก็หมดลง จะว่ายังไงดี ทั้งสองทีมก็ทำได้ดีมากครับ แต่เกมนี้ผู้ชนะจะต้องมีเพียงทีมเดียว และทีมที่ชนะก็คือ นั่นแหละครับ ทีมที่ชนะก็คือทีมสีเขียว ยินดีด้วยครับ เก่งจริงๆ ส่วนผู้แพ้ของเราก็ได้เวลากลายเป็นสิ่งของแล้ว ก็เรียบร้อย และตามที่ผมเคยบอกครับ ผู้ชนะจะได้เจ้านี่ไป แต่ไม่ใช่อันนี้ครับ อันนี้ต่างหาก นั่นแหละครับ แต่ว่าหาวิธีนำมันกลับบ้านเองแล้วกัน และช้าก่อนอย่าเพิ่งไปครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องผมเนี่ยสามารถส่ง Super Thanks ได้แล้ว ใครใจดีหรือว่าเป็นเศรษฐีบ่อน้ำมันก็สามารถกดได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่องผมด้วย ไม่งั้นผมจะไปกินหน้าคุณ